ดาวอังคารที่สถิตอยู่ที่ราศีพฤษภมาเนิ่นนาน กำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาคมนี้แล้ว และจะอยู่ยาวไปจนถึงวันที่ เก้า พฤษภาคม ส่งผลให้ สาม ลัคนาราศีมีโชคลาภก้อนใหญ่ ลัคนาราศีสิงห์ ดาวอังคารเป็นดาวแห่งความเจริญรุ่งเรือง และเป็นดาวแห่งบ้านรถที่ดินอสังหา ย้ายเข้าพบโชคลาภ มีโอกาสได้โชคลาภก้อนโตเป็นที่ดินหรืออสังหา อาจจะได้จากมรดก หรือได้จากการเสี่ยงโชค หรือถ้าต้องการขายบ้านขายที่ดิน จะขายได้ราคาดี ขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อรถก็ผ่านฉลุย ลัคนาราศีมีน ดาวอังคารเป็นดาวการเงิน และดาวแห่งความเจริญรุ่งเรือง ย้ายเข้าภพแห่งอสังหา บ้าน รถ ที่ดิน มีเกณฑ์ได้ลาภก้อนใหญ่เป็นบ้านใหม่ รถใหม่ หรือได้ปรับปรุงบ้าน ซ่อมแซมรถให้ดีขึ้น มีชีวิตความเป็นอยู่ที่รุ่งเรือง มั่งคั่ง ภูมิฐานมากยิ่งขึ้น และลัคนาราศีมิถุน ดาวอังคารเป็นดาวโชคลาภ ย้ายเข้าทับลัคนา โชคลาภทับตัว มีสิทธิ์ถูกหวยรวยเบอร์แบบฟลุกๆ มีโชคด้านการเสี่ยงดวง แต่ระวังจะเป็นทุกขลาภ เพราะดาวอังคารเป็นดาวที่มาจากภพเรือนอริด้วย อาจมีข้าวของแตกหักเสียหายก่อน หรือมีรถเฉี่ยวชนก่อน ค่อยได้โชคมาภายหลังแต่ถ้าได้โชคลาภมาโดยที่ยังไม่ได้เสียหายอะไรไปก่อน ให้รีบแก้เคล็ดด้วยการแบ่งเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ นำไปทำบุญหรือทำทานอะไรก็ได้ที่คุณศรัทธา จะได้เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้กินเอาไว้ใช้ค่ะ ถ้าชอบคำทำนาย พิมพ์คำว่าขอรับโชคลาภก้อนใหญ่ไว้ที่คอมเมนต์นะคะ